กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Ragnarok Origin นะครับวันนี้นะครับจะมาตอบถามที่หลายคนถามเยอะมากนะครับถามเยอะมากนะฮะว่าพี่ครับผมควรจะบิวสายอะไรดีนะครับผมไปลอง damage DPS แล้วแบบผมควรสุ่มเฟืองนู่นนี่นั่นนี่เปลี่ยนอะไรดีไหมหรือไม่ดีนะฮะบางคนแบบลองอะไรวะพี่กดบิวนะครับกดบิวจากนั้นคุณกดที่ dummy นะครับ พอคุณกด dummy เนี่ยมันจะ warp คุณมาหน้าหน้าหนึ่งนะครับมันจะพาคุณมาหน้าหน้าหนึ่งอ่ะ cancel ออกก็ได้อ่ะ เรา cancel ออกก่อนนะครับ cancel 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 นะฮะจากนั้นเราก็จะเข้าเข้านี่ครับเข้า build ไปนะครับเข้าที่ build นะครับ เมื่อคุณกดเข้ามานะครับมันจะมีหุ่นไล่กาอยู่ตัวหนึ่งนี่ครับคุณกด dummy stat นะครับแล้วคุณก็เลือกได้ว่าคุณอยากจะตีอะไรลองโม damage ลองนั่นลองนู่นลองนี่แล้วมันจะ cal damage มาให้ถูกปะแต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ตรงที่ว่า พี่ผมลองปรับแล้วอ่ะผมควรจะเปลี่ยนเฟืองอะไรอีกไหมหรือว่าไปเล่นอีกสายแล้วผมจะสุ่มเฟืองทองแบบนี้มามัน work ไหมครับนะฮะ คำถามนี้มันจะทำให้คุณเสียตังค์ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำให้จากวันนี้นะและคลิปนี้ที่คุณจะได้ไปนะฮะนั่นคือเราจะทำ Excel ให้ดูนะครับแล้วก็เป็นคำนวณครับแบบอย่างง่ายนะครับเราจะยังไม่เอา factor card พวก Magic อะไรต่างๆเข้ามาคุยนะครับเราจะคุยแค่เปอร์เซ็นต์จาก skill อย่างเดียวเพราะที่เหลือมัน factor การคูณเกมนี้มันค่อนข้างเป็น linear คือเหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราตัด scope นั้นออกได้แล้วคุยกันแค่ skill อย่างเดียวคุณจะได้เข้าใจว่าคุณควรใช้เฟืองอะไรนะครับ skill ไหนมีผลแบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วคุณควรปรับแบบไหนอะไรยังไงบ้างแล้วลองไปปรับแก้ปรับแต่งกันดูนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอันไหนดีไม่ดีและหลักการคิดหลักการคำนวณของมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างแรกครับเรามาดูกันก่อนนะครับตอนนี้ skill ของพี่เนี่ยอย่างเป็น wizard เนี่ยนะครับกดเข้าไปนะ Meteor เนี่ยมันจะมี damage แบบนี้ถูกไหมอย่างเงี้ยมันจะเขียนครับแต่ละลูกเนี่ย deal damage ห้าร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ ไฟ damage ยิงทั้งหมด เก้า ลูกนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็น damage ที่ skill มันทำได้จริงครับเพราะฉะนั้นเราจะ cal damage DPS แค่จาก skill อย่างเดียวเราจะไม่ไปรวมการ์ดรวมอะไรนะครับบางคนมีการ์ดบางคนมีนู่นมีนี่มันเลยทำให้ cal ยากนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่จากตรงนี้ก่อนแล้วจะตัดสินใจเลือกว่าเราเล่นสายไหนดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับ Meteor เป็นแบบนี้นะครับ Gravity นะครับเรามาดู skill Gravity นะครับ Gravity ครับคือ deal สี่ร้อยบวกสามสิบนะครับสิบ ตัวทุกๆ ศูนย์จุดห้า หมายความว่าหนึ่งนาทีคุณจะทำ damage ไป แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักการง่ายๆเลยครับอย่างเงี้ยอยู่สิบวินะครับเพราะฉะนั้นบางคนบอกเออพี่แล้วแม่งจะแรงต่างกันยังไงนะครับบางคนก็ไม่รู้อีกนะฮะไปใส่เฟืองต่อนะครับนี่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 มีเฟืองต่อนะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้เฟืองไหนอะไรยังไงนะครับหลักการคำนวณแบบนี้เลยครับ คุณมาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ เห็น medium size ไหมนะครับ ลองกด Meteor ให้ดูก่อน Meteor เนี่ยพอกดลงไปครับทำความเข้าใจนะครับ นี่คือ damage ที่มันลงไปชุดแรกนะครับ ถ้าใครใส่เฟืองพอจบปุ๊บนะครับ มันจะมีพื้นไฟต่ออีกประมาณ ห้า วิ เห็นป่ะที่เด้งอยู่ สองหมื่น สองหมื่น ครับ เพราะฉะนั้นอย่าง damage เวลาลงของ Meteor เนี่ย นี่คือลงหนึ่งชุดครับ มันจะจบจน เก้า แต่ถ้าสมมุติคุณล่าชุดที่ สอง ต่อครับ damage มันจะขี่ซ้อนกันครับ เพราะว่าเป็น damage ของชุดที่สองนะครับฉะนั้นมันจะแยก สอง แบบนะครับ มันจะเป็น damage ที่เป็นการต่อ buff อย่างพื้นไฟเนี่ยมันจะขึ้นได้แค่วงเดียว มันจะไม่ใช่มีพื้นไฟ สอง วงแล้วสร้าง damage พร้อมกัน สอง อัน ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณ cal คุณต้องตัดมันออกนะครับ แต่ในขณะที่เป็น Gravity นะ Gravity นะครับ กดลงไปครับ พื้นเนี่ยจะเป็นพื้นม่วงครับ พื้นม่วงเนี่ยทำ damage ทุก ศูนย์จุดห้า ครับ แต่ Gravity มันพิเศษนิดนึงครับ พื้นใครพื้นมันครับ เดี๋ยวรอพื้นม่วง Gravity นี้หมดก่อน เห็นนะ สังเกตนะครับ damage มันจะเด้งแค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่ไล่ให้ดูครับ อันแรกครับ มันจะเด้งแค่ตึก ตึก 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 ถูกป่ะ แต่ถ้าคุณใส่ Gravity เข้าไปอีกวงหนึ่งครับ damage จะเด้งซ้อนกันสองอันแล้วครับสองอันแล้วครับ ถ้าคุณใส่เข้าไปได้ถึงสามวงใครไล่เร็วพอครับ damage จะซ้อนกันสามนะครับ แต่อย่างพี่พี่ทำได้แค่สองนะครับบา damage มันจะซ้อนกัน เพราะฉะนั้นพื้นใครพื้นมัน หมายความว่า Gravity เป็นเวทพื้นที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจะทำ damage จนครบสิบวิ ต่อให้มีพื้นใหม่มาก็ตามก็เป็น damage ของพื้นใหม่ ไม่ได้ต่อเวลายืดออกไปนะครับ นี่คือหลักการนะครับทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะฮะ คราวนี้เราลองมา cal ตัวเลขกันดูครับว่าเวลาการ cal มัน cal ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช้าๆนะครับ อย่างแรกกดออกมาก่อนเลยนะครับ Meteor นะครับ อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับ เก้า ลูก ลูกละ ห้าร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณคำนวณนะครับ คุณยัดลงไปใน Excel เลยครับ สิ่งที่จะมีผลต่อการคำนวณ DPS นะครับ อย่างแรกเลยนะ ไล่ cooldown แล้วก็ global cooldown ครับ กลับมาตรงนี้ก่อน Meteor เนี่ยมีเวลาไล่ หนึ่งจุดห้า ครับ global cooldown เนี่ยนะครับ อ่ะ กดให้ดูครับ ปึ๊บครับ หนึ่งจุดห้า นี้คุณทำ damage ไม่ได้ damage เริ่มลงครับ เห็นปะคุณจะมี global cooldown อยู่นะครับ เดี๋ยวดูใหม่ เห็นปะ global cooldown อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นะครับ ฉะนั้นหมายความว่าคุณไล่ไปแล้ว หนึ่งจุดห้า คุณต้องมาโดน freeze ทำอย่างอื่นต่อไม่ได้อีก หนึ่งจุดห้า หมายความว่าคุณไล่จริงๆเนี่ย สี่ วิครับ เราต้องคำนวณแล้วว่า สี่ วินี้มันสามารถรีด damage ออกมาจาก skill ได้เท่าไหร่ เช่นเดียวกันกับ Gravity ครับ กด Gravity ไป Gravity ไล่ หนึ่งจุดสอง เห็นปะแล้วก็มี freeze cooldown อีกประมาณ สามจุดหนึ่ง ครับ เห็นปะเนี่ยครับ ดูนะ อ่ะ สามจุดหนึ่ง เห็นไหม หนึ่งจุดสองบวกสามจุดหนึ่ง สี่จุดสอง ครับ นี่คือเวลาที่คุณเสียไปครับ แล้วต้องดูว่า หนึ่ง วงคุณรีด damage เท่าไหร่ เราเอาตัวนั้นออกมาวัดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะ อย่างอันเนี้ย Meteor พี่ได้ หนึ่งจุดห้า Global Cooldown สองจุดห้า ครับ Gravity หนึ่งจุดสอง Global Cooldown สามจุดหนึ่ง ครับ เวลาทั้งหมดของ Meteor ใช้คือ สี่ ครับ Global แล้วก็เป็น Global Cooldown รวมทุกอย่างครับ เวลาในการไล่ของ Gravity คือ สี่จุดสาม นะครับ หลักการมีแค่นี้เลยนะฮะ คราวนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์กันครับว่า cal ออกมาแล้วเราควรเล่นสายไหนกันแน่นะครับ อย่างแรกเลยนะ Meteor ครับ ห้าร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทั้งหมด เก้า ลูกครับ เพราะฉะนั้น damage output ออกมาเลยจริงๆนะ อย่างตัวพี่เนี่ย Magic Attack อยู่ สองสามสามสอง นะ อ่ะ กดให้ดูก็ได้นี่นะครับ ของพี่เนี่ยอยู่ที่ สองสามสามสอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะรีด DPS ออกมาครับ คือ Damage Output เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน แต่คุณใช้เวลาไล่ สี่ วิครับ ฉะนั้นตัวเนี้ยหาร สี่ แสดงว่า DPS จริงๆ จาก skill เนี้ยอยู่ที่ สองเก้าสองเก้าห้า นะครับ ในขณะที่ Gravity ครับ ในขณะที่ Gravity ครับ คุณไล่ หนึ่งจุดสอง ครับ Global Cooldown นี้ทั้งหมดเป็นเท่านี้ครับ ฮิตทั้งหมด ยี่สิบ ฮิตครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณคิดมาปุ๊บ มันจะออกมาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ครับ หารครับ หารเวลาที่คุณใช้ สี่จุดสาม ครับ มันจะเป็น DPS ออกมาอยู่ที่ สี่สามห้าสองห้า เพราะฉะนั้นถ้าจากแค่นี้เลยนะ Gravity แรงกว่านะครับ Gravity แรงกว่าครับ แล้วบางคนบอกพี่แม่งมีเฟืองครับ พี่มันมีเฟือง พี่ไม่มีอะเดนะฮะ กด backpack ไป มีนะครับ นี่ไง Meteor Boost ถูกไหมนะครับ พื้นไฟครับ พื้นไฟนะฮะ Meteor พื้นไฟครับ พื้นไฟอย่างที่พี่อธิบายไปแล้วครับ มันตกลงมาพอ Meteor หมดปุ๊บ มันเด้งขึ้นมาครับ ครั้งเดียวนะครับ มันเป็นการต่อเวลาเวท มันไม่ใช่ไฟใครไฟมันเหมือนอย่างที่เป็นของพวก Gravity นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราคำนวณนะครับ มันจะต้องมี extra damage ตรงนี้ครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำได้ต่อวิครับ ต่อให้ Meteor ลูกใหม่ลงก็แค่เป็นการต่อเวลาออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้จริงๆครับ damage output ก็อยู่ หนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์ ครับ หมายความว่าคุณไล่ไปสี่วิเนี่ยมันได้แค่ครั้งเดียวครับ เพราะพอวงถัดมาลง มันก็เด้งทีละวิละวิละวิอยู่ดีครับ มันไม่ได้ซ้อนทับครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเอามา cal ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลออกมาแล้วนะครับ เท่ากับว่า damage output เนี่ยมันอยู่เท่านี้ต่อหนึ่งวิ หมื่นหนึ่งพัน ครับ เท่ากับว่า total ทั้งหมดเลยนะของ Meteor ใส่เฟืองครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่น ครับ ในขณะที่ถ้าเป็น Gravity ไม่ใช้เฟืองเลยนะ อยู่ที่ สี่สามห้าสองห้า ครับ Gravity แรงกว่าแล้วครับ แล้วถ้าคุณมีเฟืองที่เป็นแบบเฟืองของไอเนี่ยเฟือง Gravity อ่ะที่เป็นเฟืองธาตุ Ghost อย่างเงี้ยนะครับ กดให้ดู อย่างเงี้ยนะครับ ได้อีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มันเป็นการ add up ขึ้นไปเลยครับ ไม่ได้คูณเลยเลย คูณ damage ตอนจบอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เท่ากับว่า Gravity จะมีตอนจบอยู่ที่ ห้าสามหนึ่งศูนย์ห้า ในขณะที่ Meteor มีอยู่แค่นี้ครับ ฉะนั้นเห็น damage แค่นี้นะ เลือกได้เลยครับ Meteor เบากว่าเยอะนะครับ คุณเล่น Gravity pure ๆเลยนะครับ คราวนี้คำถามถัดมาเลยครับ พี่อันนั้นคือหมู่อะพี่ แล้วถ้าสมมุติว่าแบบผมแบบไม่ใช้อ่ะ ไม่ใช้กด skill ไปนะครับ ผมจะใช้แบบไฟโบอ่ะ นี่นะฮะ ไฟโบครับ หนึ่งพันบวกแปดร้อยนะครับ ไล่ ศูนย์จุดสองหก Global Cooldown เท่านี้เจอเข้าไปประมาณวิเดียวครับ แม่งยิงรัวนะฮะ ให้ดูครับ แบบนี้พี่ดูดูครับ นี่พี่เป็นไง ชุดละ ห้าหมื่นหกพัน ชุดละ ห้าหมื่นหกพัน ชุดละ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ มันต้องเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ หลักการทำงานเหมือนเดิมครับ คุณเอาตัวเลขมากรอกครับ คุณเอาตัวเลขมากรอกครับไล่เท่านี้ cooldown เท่านี้นะครับ total หนึ่งจุดสองหก damage ที่คุณรีดออกมาได้ครับ มันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ damage จะไม่เหมือนที่โชว์ในนั้นนะ เพราะในนั้นมันมีการ์ด มีนู่นมีนี่คูณนะครับ อันนี้เข้าจาก skill pure ๆนะ เท่ากับว่า DPS ของคุณมันจะเบากว่า DPS ของ Meteor ครับ หลักการง่ายๆเลยครับ แต่บางคนบอกพี่ผมมีเฟืองอ่ะพี่ พี่เข้าใจอะเฟืองอ่ะพี่เข้าใจอะมี กูเข้าใจนะฮะ เฟืองนั้นกูก็มีนะครับ นี่ boost ครับ ถ้าใครมีเลเวลเจ็ดมันจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มาลองปรับใน Excel กันเองแล้วกันนะครับ อย่างของพี่เนี่ยของพี่อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมี damage ที่แบบเพิ่มเติมเข้ามาครับ เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ คุณไล่เนี่ย หนึ่งจุดสองหก ครับ มันออกมาฮิตเดียวเลยครับ แล้วโอกาสเกิดเนี่ยมันมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกปะมันมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ อ่ะจะได้ไม่งงกันนะฮะ อันนี้อ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์ไป เป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไล่ DPS ของมันออกมาได้อีกครับ รวมกับของเดิมของมันเนี่ยที่แค่ประมาณ หมื่นเก้าพัน หรือ สองหมื่น มีตรงนี้ช่วยอยู่ที่อีก สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ครับ แต่มันไม่จบแค่นั้นครับ ไอ้เฟืองบ้านี่ฮะ มี burn target ด้วย สามสิบ damage ทุกๆ ศูนย์จุดสอง วิ วิหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ คิดง่ายๆ คุณบวกเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คุณบวกเข้าไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ มันก็จะจบที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าคุณอยากเล่นเวทไฟนะ โบคุณเลิกใช้เลยครับ คุณไปใช้ Meteor นะฮะ อันนี้คือกรณีที่คุณตีบอสนะ ตีบอสนะ ไม่ไม่ได้แบบตีคนนะ ถ้าตีคนอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้คือเขาต้องโดนทุกฮิตนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เป็นแบบ PVP หรือตีคนนะ อันเนี้ยคุยกันยากเลย ส่วนใหญ่แล้วคนเล่นใน PVP เขาไม่ขาตายครับ Meteor คุณลงได้อย่างมากก็ลูกเดียวโป้งแล้วเขาก็ออกแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าแบบเป็น PVP ใช้เวทล็อกหัวพวกเนี้ยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคุณควรใช้เวทล็อกหัวอันไหนดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ คราวนี้จบไปสำหรับสองเวทนะครับ มาดูอีกสามเวทที่เหลือครับ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดินนะครับ ธาตุลมนะครับ เป็น Lord of Vermilion นะฮะ บางคนแบบถ้าแบบยุคเก่าๆ เราเรียกว่า Lord มึงลง Lord ดิ มึงลง Lord นะฮะ เดี๋ยวดึงออกมาก่อนนะครับ บาโฟแม่ ซอยไม่หยุดเลยลูก ซอยไม่หยุดเลยลูก เออ บ้าซอยนะเรานะนะครับ นี่มาครับ เปลี่ยน หลอดครับ สามพันแปดสิบ นะครับ สามพันแปดสิบ นะครับ อันนี้อย่าไปสับสนคำว่า each deal นะ คือมันแปลผิดนะ พี่ลองดูแล้วนะครับ ต้องอยู่ สามพันแปดร้อย คือ damage รวมทั้งหมดนะครับ ส่วน Storm Gust ก็จะมี damage รวมทั้งหมดเนี่ยที่เลเวลสิบ อ่ะ ให้กดให้ดูเลเวลสิบไปแหละ แต่พี่ไม่อัพนะ แต่พี่ไม่อัพนะ เลเวลสิบ นะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ สามเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น Storm อ่ะดูดีกว่านะครับ ดูแรงกว่าเลยถูกป่ะ จากนี้ดูดีกว่านะครับ จากอันเนี้ยแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า DPS คุณควรใช้อะไรนะครับ เหมือนเดิม หลักการทำงานเหมือนเดิมครับ คุณกรอกตัวเลขทุกอย่างเข้าไปครับ หลอดไล่เท่านี้ global cooldown เท่านี้ ในขณะที่ Storm ครับ ไล่เท่านี้ global cooldown เท่านี้นะครับ ถ้าสังเกตนะ ตอนนี้ total เนี่ยของ Storm มันจะสูงกว่าเสมอนะครับ หลักการแคลแคลทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ มาดูที่ DPS ครับ หลอดอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน ครับ ในขณะที่ Storm อยู่ที่ หมื่นห้าพัน เลยบางคนบอกว่าเอ้ยหลอดแม่งแม่งแบบเบา Storm แรงกว่าหลายฮิต คุณต้องคำนวณเป็น DPS ครับ Storm อ่ะจริงๆเบากว่านะครับ หลอดแรงกว่านะครับ หลักการทำงานเดียวกันเลยครับ เช่นเดียวกับ skill ที่แบบเป็นพื้นนะครับ เป็น stone เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ stone ตัวนี้ถามว่าพี่ stone อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้เป็น skill ของ high class เลยครับ นี่ Stone Henge ครับ ถ้ากดที่เลเวลห้าครับ อ่ะสิบด้วย อ่ะสิบกดสิบป่ะนะครับ มันจะอยู่ที่ สองห้าสามศูนย์ ถูกป่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ แค่นี้ครับ ยิงปึ้งออกเลยนะครับ สองห้าสามศูนย์ นะครับ มาดูต่อครับ สองห้าสามศูนย์ นะฮะ ตึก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 ออกมาครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นธาตุดินเบานะครับ อันนี้เบานะครับ เบานะครับ เบานะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นแบบ Gravity Gravity แรงกว่าเยอะนะครับ คราวนี้ดู skill bow ครับ bow เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็แล้วแต่ครับ มันเท่ากันหมดนะครับ ถ้าเป็นโบของธาตุดินนะครับ ก็คือจะเป็น skill นี้ Earth Spike นะครับ เวลาและ time เท่ากัน Global Delay เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือน skill โบนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากันครับ แสดงว่าโบพวกนี้มีระยะเวลาอะไร เท่ากันหมดครับ ฉะนั้นโบเนี่ย ถ้าคุณต้องการเล่นเวทเป้าเดี่ยวนะ เล่นเวทเป้าเดี่ยวนะครับ คุณใช้โบอะไรก็ได้ครับ มีค่าเท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าเฟืองของคุณน่ะคืออะไร แล้วตอนที่คุณ PVP เนี่ย คุณเอาอะไรเข้าไป ถ้าคุณอยากเล่นสายป่วนนะครับ แนะนำเลยครับ ให้เล่นสาย ให้เล่นสายหลอดครับ หลอดมันจะมี rune ที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะนะครับ ติดตาบอดแล้วก็ mana หายนะครับ ซึ่งมันลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนคุณลงหลอดไปแล้วอีกสองวิ ใครอยู่ในวงหลอดแบบไม่วิ่งออกแบบขาตายอ่ะ ใน guild war นี่แหงนหมดนะครับ mana หายนะครับ โดนสักสี่ดอกเนี่ยไม่มี mana เล่นแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลอดเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามส่วนตัวแนะนำเลยนะ แนะนำเลยนะ ถ้าใครจะเล่น Storm Gust เอาเลเวลหนึ่งเข้าไป feed แต่ถ้าใครเล่นหลอดนะครับ คุณก็เอาโบเข้าไป damage มันเท่ากันนะครับ คราวนี้บางคนถามว่าพี่พี่ลืม skill เทพอะ skill สั่งตายอะพี่นะครับบางคน skill สั่งตายกันเลย นี่ครับ Water Ball ไม่ลืมครับ พี่ไม่ลืมนะฮะ แต่ Water Ball ข้อจำกัดของมันคือ คุณต้องมีน้ำครับ ถ้าไม่มีน้ำคุณไล่ไม่ออกครับ นะครับ ถ้าไม่มีน้ำครับ คุณไล่ไม่ออกนะครับ อ่ะ พามาดูน้ำครับ เนี่ย เห็นป่ะ มันไล่ไม่ออกครับ มันไล่ไม่ออกครับ ฉะนั้นถ้าคุณจะให้มันออก คุณต้องมีเฟืองหนึ่งอันครับ นั่นคือเฟืองนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ มันจะเป็นเฟืองของ Water Ball ครับ ทำให้คุณไล่ Water Ball ได้ทุกสามวิ โดยที่คุณไม่ต้องเหยียบในน้ำหรือไม่ต้องรอฝนตกนะครับ หลักการคำนวณเหมือนกันเลยครับ Water Ball เนี่ย เวลาคุณไล่เนี่ย อ่ะ กดให้ดูนะครับ กดให้ดูนะครับ ปึ๊บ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  Water Ball เนี่ย คุณไล่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ครับ แล้วคุณต้องไปรอ Water Ball เต็มตรงนั้นนะอีกสามวิฮะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะครับ สี่วิคุณได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ดูนะ สี่วิคุณได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย คุณดูโบน้ำธรรมดาก็ได้ครับ หนึ่งจุดสอง คุณได้มาพันหนึ่งครับ คูณสามเข้าไปมาแล้ว สามพัน ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไอ้ Water Ball น่ะ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่ายิงทีเดียวแล้วเขาตายเลยคุณอย่าใช้ครับ มันรีด ดี พี เอส ได้ช้าครับ แต่มันเป็นเวทสั่งตายจริง แต่ damage คุณต้องล้นมาก ซึ่ง patch เนี้ยยังไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ของเลเวลร้อยเข้าพี่แนะนำเลยครับ Water Ball เป็น skill ที่โคตรโกงครับ และสายน้ำจะกลับมาเป็นเวทที่โกงมากนะฮะ คราวนี้ดูต่อ ดูต่อครับ เอาให้จบนะครับ เราอย่าเพิ่ง patch อนาคตนะฮะ บางคนบอกว่า พี่พี่พี่ลืมอะไรปะครับ มันมีแพ้ธาตุแพ้ทางครับพี่ นี่ครับจัดให้ครับ เวลาคุณดูนะว่าเราจะไปไล่เวทยิงตัวไหนนะครับ อย่างอันเนี้ยคือยืนพื้นถูกป่ะ อันนี้คือยืนพื้นนะอ่ะพี่ใส่เป็นแบบ ให้มันเด่นๆชัดๆอ่ะสีม่วงนะ อันนี้คือยืนพื้นนะ ยืนพื้นถูกป่ะ อันนี้คือยืนพื้นนะ สมมุตินะ คุณจะใช้ Gravity ยิงใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ Gravity นี่ยิงแบบธรรมดาบ้านๆโง่ๆเลย แต่สมมติมอนตัวนั้นเป็นดินครับ เป็นธาตุดินครับ แล้วคุณจะเอาไฟหรือเอา Gravity ยิง ถ้าคุณดูเนี่ย Gravity โง่ๆเลยนะ ยังยิงแรงกว่าธาตุดินที่แบบเอาไฟไปยิงดินแล้วแพ้ทางอะครับ แต่ครับในเกมเนี้ยมันไม่มียี่สิบห้าครับ เวลามันแพ้ มันแพ้ห้าสิบกับแพ้เจ็ดสิบห้าครับ ดูยังไงวะพี่นะครับ กดนี่ไปนะครับ คุณกด build คุณกดนี่ element คุณดูนะ เอาไฟเนี่ย เอาไฟเนี่ยยิงดินเจ็ดสิบห้า เอาไฟยิง undead ห้าสิบครับ มันไม่มียี่สิบห้าครับนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเอาไปยิงธาตุดินนะ Gravity จะอยู่ที่ ห้าสามหนึ่งศูนย์ห้า ในขณะที่ไฟอยู่ที่ หกหนึ่งสองเก้าเจ็ด ครับ เพราะฉะนั้นคุณใช้ Meteor เก็บได้เลยนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเอาเวทลมเวทน้ำเวทอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ สมมุติไปยิงนะ เอาเวทลมเนี่ยเอาหลอดไปยิงตัวมอนน้ำที่ เจ็ดสิบห้า นะ มันยังเบากว่าคุณใช้ Gravity ยิงเพียวๆแบบไม่ชนะเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปเลยนะ สองเวทที่คุณควรบิวแล้วเล่น patch นี้นะครับ หนึ่งนะครับ เป็น Gravity นะครับ เป็น Gravity อันที่สองเป็นเวทไฟนะครับ มันรีด ดี พี เอส ออกมาได้ดีค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับ ถ้าเป็นแบบใช้ Gravity ที่แบบไม่แพ้ทางอ่ะ คุณใช้ Gravity ไปเลยครับ Gravity แรงกว่ายกเว้นไปยิงธาตุดินให้คุณเปลี่ยนเป็นไฟที่เหลือใช้ Gravity ให้หมดนะครับ ส่วนหลอดนะครับ หลอดตัวเนี้ยแนะนำครับให้ใช้ในการเล่นที่ PVP ในการ guild war อะไรก็แล้วแต่นะครับสอง skill ที่ควรใช้เลยคือสอง skill นี้นะครับ เวลาอยู่ใน guild war ขาเขาไม่ตายครับ ไม่มีใครขาตายแน่นอนครับ มั่นใจว่าไม่มีใครขาตายครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยที่เป็น skill ที่เราคำนวณทั้งหมดเนี่ยมันต้องโดนทุกฮิตในขณะที่ถ้าเป็นแค่หลอดเลยพวกเนี้ยครับไม่ต้องโดนทุกฮิตครับ ขอโดนฮิตเดียวปึ้งเอฟเฟกต์มันติดมันทำงานทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะประมาณนี้ครับ ก็ลองไปปรับกันดูครับ หรือใครจะท่องตารางนี้เลยก็ได้ครับ แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณควรใช้เวทไหนยิงตัวอะไรนะครับ อย่างอันเนี้ยแต่ถ้าใช้สรุปแบบสั้นๆเลย คุณใช้ Gravity ยาวๆนะครับ แล้วสลับไปใช้ไฟในกรณีที่คุณยิงมอนที่เป็นธาตุดินนะครับ เพราะถ้าเป็น Undead นะ สมมุติว่าถ้าเป็น Undead นะ อ่ะ ให้ดูอีกรอบก็ได้นะครับ ถ้าเป็นมอน Undead ครับธาตุ Ghost ยิง Undead นะ ได้ ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ Ghost ครับยิง Undead ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ หกหมื่นหกพัน ครับในขณะที่ไฟยิง Undead เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบครับมันจะอยู่ มันอยู่ที่หกหนึ่งสองเพราะฉะนั้นใช้ Gravity ก็ยังแรงกว่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณสลับ Gravity เป็นธาตุไฟยิงแค่มอนดินอย่างเดียวที่เหลือคุณใช้ Gravity ได้เลยครับแรงกว่าทุกเวททุกสายในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตีบอสฟาร์มมอนอะไรก็แล้วแต่ใช้ Gravity อย่างเดียวและเปลี่ยนเป็น Meteor ต่อเมื่อคุณตีมอนดินแค่นั้นพอครับ คราวนี้คำถามสุดท้ายเลยครับบางคนบอกว่าพี่อย่างนี้ผมควรจะสลับ skill เล่นไหมอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็จะสลับเล่นนะแบบนี้อ่ะให้ดูนะครับกด setting แบบเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่จะแบบนี้เลยครับให้มันสลับ Gravity กับนี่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 เพื่อเอาพื้นสีครับแต่พอคุณดู Excel แล้วอ่ะมั่นใจได้ครับมั่นใจได้เลยครับว่าไม่ work ครับคุณเล่น Gravity ยิง pure ๆหรือคุณจะเล่นไฟยิง pure ๆไปเลย work กว่าเยอะครับ DPS รีดได้ดีกว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับแก้ปรับใช้แล้วกันดูนะครับแล้วก็ลองเลือกกันดูนะครับ แต่แต่ครับมันมีคาใจครับไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เอาแม่งให้สุดนะฮะบางคนบอกพี่ถ้าผมเล่นสายไฟพี่ผมจะเล่นสายไฟแล้วครับแล้วครับกดไกด์ครับ equipment นะฮะ ผมจะใช้คาถาไฟขึ้นมาครับมันจะแรงกว่าหรือไม่นะฮะ ดูนะสิบห้าถูกป่ะสิบห้า บวก สิบเอ้ยสิบห้าบวกห้าบวกห้าครับเป็นยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้านะครับคุณดูนะยี่สิบห้าครับบวกกันขึ้นมาไฟบวกขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงแบบพลาดไม่แท้ทางกันเลยนะ ห้าหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งครับห้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็ตามครับ skill Gravity แรงที่สุดครับไฟต่อให้ถือคาถาไฟก็สู้ไม่ได้นะครับยกเว้นแค่คุณไปชนะทางเขาแต่ไม่คุ้มแน่นอนครับถือคาถากลางๆเลยครับถือคาถากลางๆที่ทำให้เวทคุณออกมาแรงๆนะครับไม่แนะนำให้ไปถือคาถานี้นะเพราะว่าไอ้คาถาเนี้ยมันลดตัว skill global cooldown ได้ดีกว่านะครับ ถ้าภาษาไทยจะเขียนว่า cooldown นะแต่ถ้าเป็นอังกฤษจะเขียน global cooldown พูดง่ายๆคือไทยแปลผิดนะครับเพราะฉะนั้นถือคาถาม่วงลด global cooldown เพื่อรีด DPS ออกมาให้มันสูงขึ้นนะครับใช้คาถานี้นะครับดีกว่ามาถือคาถานี้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นลองใช้ดูแล้วกันนะครับแล้วลองปรับแก้ปรับใช้ดูครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ